ครับจากมหาวิทยาลัยต่างๆครับไปดูที่โรงเรียนกันบ้าง โรงเรียนแห่งนี้ครับคือโรงเรียนอนุบาลลำปางเขลารัตน์อนุสรณ์นะครับซึ่งอยู่ในจังหวัดลำปางครับมีการนำเทคโนโลยีและเกมมาสอดแทรกการเรียนการสอนในรายวิชาอาเซียนศึกษา เพื่อกระตุ้นให้เด็กนักเรียนนะครับมีความสนใจและก็เรียนอย่างไม่น่าเบื่อ รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นนะครับไปติดตามจากรายงานชิ้นนี้กันครับ
เด็กนักเรียนโรงเรียนอนุบาลลำปางเขลางค์รัตน์อนุสรณ์กำลังสนุกสนานกับหลักสูตรการเรียนการสอนของครูในรายวิชาสังคมศึกษา เกี่ยวกับอาเซียนศึกษา มีการนำเกมเข้ามาสอดแทรกในการเรียนการสอน กระตุ้นความสนใจของนักเรียน และสร้างการมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ เรียนแล้วไม่เบื่อ
อ๋อ ก็จะมีการนำเอาเกมครับผมเข้ามาในสอดแทรกในการเรียนการสอนครับผม เพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับมีเทคโนโลยีนะครับเข้ามามีส่วนร่วมในการศึกษาอย่างมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้ใช้เทคโนโลยีครับผมให้เด็กมาใช้ในการเรียนการสอน เช่นเอาโทรศัพท์มือถือเข้ามาครับผม เพราะชีวิตเขาเนี่ยจะอยู่กับโทรศัพท์มือถือมีการเล่นเกมอะไรตลอด เพราะฉะนั้นการศึกษาเนี่ยถ้าเราดึงเอาความสนใจของเด็กเนี่ยเข้าไปอยู่ในมือถือ เขาก็จะสามารถเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้นครับผม
แม้อาเซียนจะเป็นที่รู้จักของทุกคนแล้ว แต่การเรียนการสอนก็ต้องให้ความสำคัญอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ ทั้งด้านวิถีชีวิต ประเพณีวัฒนธรรม รวมทั้งเป็นการเพิ่มโอกาสให้กับเด็กมากขึ้น โดยเฉพาะภาษาอังกฤษ ภาษาถือเป็นส่วนสำคัญในการสื่อสาร การเจรจาค้าขายในกลุ่มประเทศอาเซียนด้วยกัน และการสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างกันมากขึ้น
หนูคิดว่าเป็นภาษาค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ โลกธุรกิจการท่องเที่ยวส่งออกนอกประเทศ เพราะว่ามีความนิยมมากขึ้นของกินแล้วก็ต่างๆมากมายค่ะ ก็ถ้าเรารู้เกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านทั้งหมดทำให้เรา บริหารธุรกิจแล้วก็ ทำธุรกิจดียิ่งขึ้นค่ะ
อย่างไรก็ตามโรงเรียนแห่งนี้แม้จะเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล1ซึ่งมีอายุเพียง 3 ขวบ ไปจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนมากกว่า 3,000 คน ผู้บริหารสถานศึกษาได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับอาเซียน โดยปูพื้นฐานความรู้ด้านภาษา เน้นการอ่าน การเขียน รวมไปถึงวัฒนธรรมประเพณีในกลุ่มอาเซียนให้กับเด็กๆ ตั้งแต่เล็กๆ ซึมซับไปทีละเล็กละน้อย ในที่สุดเด็กๆ ก็จะเรียนรู้เรื่องอาเซียนได้เพิ่มมากขึ้น ก่อนที่จะจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
สำหรับเรื่องของอาเซียน นะครับอาเซียนเนี่ย ถือเป็นนโยบายของรัฐบาล ที่ต้องการจะให้การจัดการศึกษาของเราเนี่ยเชื่อมโยงให้นักเรียนของเราได้เรียนรู้นะกับ ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีรวมถึงภาษา ของประเทศในอาเซียนเพื่อเป็นการข้ามวัฒนธรรมต่างๆให้เด็กได้เรียนรู้เนี่ยก็ได้มีนโยบายให้ครูทุกวิชา ทุกกลุ่มสาระนะครับนำเรื่องอาเซียนเข้าไปสอดใส่ ไว้ในการสอนในแต่ละ กลุ่มสาระของเขานะครับแล้วแต่เขาว่าจะออกแบบว่าเขาจะไปใส่ในแผนการสอนไหนอย่างไร
ไม่เพียงแต่เท่านั้นจังหวัดลำปางยังมีเซรามิก ซึ่งถือเป็นผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นในกลุ่มอาเซียน แต่ละปีสามารถส่งออกทำเงินเข้าสู่ลำปางจำนวนมาก ซึ่งโรงเรียนยังได้จัดทำหลักสูตรการเรียนการสอน เกี่ยวกับการประดิษฐ์เซรามิก ตั้งแต่กระบวนการผสมดิน การขึ้นรูป การตกแต่ง การวาดลวดลายลงบนผลิตภัณฑ์ สร้างการเรียนรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เซรามิกลำปาง เพื่อนำไปต่อยอดในอนาคต พงศกร วุฒิเดช รุจิพรเตจะ NBT จังหวัดเชียงใหม่รายงาน